ความโป๊ะเป็นศูนย์ร่วงไม่เป็นท่ารวมฉากไม่เนียนในละคร ควรโทษทีมงานหรือ ซีจี เป็นละครอีกหนึ่งเรื่องของช่อง เจ็ด เอช ดี ที่มีแฟนคลับคอยติดตามเกาะขอบจอรอดู อย่างเรื่องเพตรานฤมิตนำแสดงโดยคู่จิ้นสุดฮอตอย่างมุกดานรินทร์ลักษณ์และไมค์ภัทรเดช และล่าสุดในโลกออนไลน์ ได้มีการแชร์ภาพหนึ่งในฉากของละครเรื่องเพตรานฤมิต แต่ดูเหมือนว่าฉากนี้จะมีการจัดแสงทะลุเข้ามาที่หน้าต่างแบบโป๊ะแรงมาก โดยข้อความจากผู้ใช้ทวิตเตอร์ account ดังกล่าวได้เขียนข้อความว่า เลิกจัดแสงให้รู้ว่าจัดแสงได้ไหมช่องเจ็ดท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาแสดงความคิดเห็น และนอกจากเรื่องเพตรานฤมิตแล้วก็ยังไม่ช้าหลุดๆออกมาให้ได้เห็นกันอยู่บ่อยครั้ง เช่น ฉากแม่ชีละครไทยในปี สองพันสิบเก้า รูปนี้จากละครเรื่องไหนคะ เห็นเพจหนึ่งเอารูปมาลง ทำให้ชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันต่างๆนานา ค่ายนี้ละครสนุกจริง แต่งานไม่เคยเก็บรายละเอียดเลย นี่ปี สองพันสิบเก้า แล้ว ควรงานดีกว่านี้ปะ ควรพัฒนาได้แล้ว ถึงเรตติ้งจะดีแต่ก็ควรใส่ใจงานที่ออกมาบ้าง ถึงจะแฟนเจ็ดสีก็ขอติทีเถอะ อีกทั้งยังมีฉากในละครเรื่องพราวที่ประตูหลังเปิดไว้ทำไมครับ ไม่เนียนนะ แก้ไขด้วยค่ะ และยังมีอีกฉากที่จะไม่ลืมคือฉากการปลอมตัวของนางเอกจนมีคนมาตั้งกระทู้ ทำแบบนี้ได้ไหมครับ คือถ้าปลอมตัวเป็นผู้ชายช่วยติดหนวดให้ดูดีและช่วยเอานมออกหน่อย เป็นต้น